ผมบอกอย่างนี้ก่อนพระพิธีวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยเป็นพระพิธีใหญ่
ใหญ่มากๆแล้วทันหลวงปู่ทิมด้วย
ที่สุดพิธีหนึ่งของประเทศเรา
ปี 05จัดจองคงอีใช่
หลวงพ่อจงพ่อท่านคล้าย คือทุกอย่างพิธีวัดปราสาทเนี่ยถ้าคนแบบที่อยู่ในวงการพระจะรู้ว่าเป็นพระพิธีดีพิธีใหญ่มากซึ่งก็ได้
ครับ
พระจากวัดปราสาท
ใช่ มาด้วย
ในพิธีนั้นมาอยู่ในมวลสารรุ่นนี้ด้วย
ตำเมื่อวานพระอาจารย์พรีมวลสารเมื่อวานเลยเมื่อวานผมไม่กล้าตำเลย
โอ้โห โอ้โห ครับ
พอได้2497มาองค์หนึ่งแล้วก็มาตำแล้วก็มาใส่ในเนื้อพูดง่ายๆพอว่านต่างๆแร่ต่างๆที่หมอเบสรวบรวมมาให้
อืม อืม
ดินกากยายักษ์มาจากลำพญา
อืม
จังหวัดยะลาซึ่งเป็นดินต้นกำเนิดของหลวงที่ทำวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด
อืมครับผม
นะ ว่าแร่ต่างๆที่ผสมคือพูดง่ายๆจะมีหนึ่งเนื้อเรายังไม่ตั้งชื่อเนื้ออะไรแต่หนึ่งเนื้อที่รวบรวมมวลสาร
อืม
จากหลวงปู่ทวดมา สุดๆมากๆองค์นี้ทำแล้วทำให้ดีเครียด
ฟังแค่ ฟังให้ <laughs> เครียดเลยเครียดเพราะไม่มียอด <laughs> เครียดเพราะว่าไม่มียอด
จัดสร้างเพียง 2,568 องค์
หมายถึงว่าพระสมนาคุณ
ใช่
จัดสร้างเท่าปีพศ
พศไม่เกินแม้แต่องค์เดียว
เอาแล้วคนนี้
รวมทุกเนื้อ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะได้อะ
วันที่ 11
ครับ
เดือนตุลาจะมีแจก
อืม โอเคสำหรับคนที่มาร่วมงาน
วันพุทธเสกใหญ่ร่วมงานวันที่แจกมีจำนวนจำกัด
ครับ อืม